และในวันนี้ผมจะมาทำการเปลี่ยนผลปีศาจทุกๆตอนที่เลเวล 50 จะสนุกแค่ไหนกันเนี่ยก็ต้องไปดูกันเลยดีกว่า และก็เปิดคลิปมาในตอนนี้เนี่ยผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเดินทางไปสุ่มผลปีศาจกันเลยดีกว่า แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะในตอนนี้เนี่ยผมมีตังค์ติดตัวแค่100เดียวเองอะทุกคน และผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเอารหัสของอาดัมเนี่ยทำการมาสุ่มผลปีศาจให้กับผมเลยละกัน มาดูกันเลยว่าอาดัมเนี่ยมันจะมากับดวงหรือเปล่า แต่สิ่งที่อาดัมได้นะทุกคนโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะ อาดัมมันดันได้ผลบากี้เฉย เฮ้ยเดี๋ยวนะ และผลบากี้เนี่ยมันฟาร์มดีหรือเปล่าวะทุกคน เฮ้ย และก็ในตอนนี้เนี่ยผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเอาผลบากี้ออกมา แล้วก็ทำการกินผลบากี้ไปเลย แต่บอกได้คำเดียวเลยว่าอ๋อรสชาติไม่ค่อยอร่อยสักเท่าไหร่แฮะทุกคน ต้องใส่พริกกับน้ำตาลเพิ่ม เฮ้ยเดี๋ยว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 นี่มันผลปีศาจนะเฮ้ยไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวมาดู skill Z ของผลบากี้กันเลยดีกว่านะทุกคนว่ามันเนี่ยจะเท่แค่ไหนกันเชียว แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะทุกคน เฮ้ยทำไม skill Z ของผลบากี้เนี่ยมันดูเท่ขึ้นจังวะทุกคนดูดิโอ้โห อย่างสวยเลยว่ะทุกคน สมแล้วที่เป็นเทพบากี้ มันก็เท่เกิน และก็หลังจากที่ผมเนี่ยทำการใช้เวลาฟาร์มไปแค่แป๊บเดียว และก็ในที่สุดในตอนนี้เนี่ยผมก็เลเวล10เป็นที่เรียบร้อย และผมเนี่ยก็สามารถเดินทางไปเกาะต่อไปได้แล้วนะทุกคน เกาะต่อไปของผมนั่นก็คือเกาะลิงเจ๊กเจ๊กนั่นเอง ไว้เจอกันเลยดีกว่านะเจ้าพวกลิงเจ๊กเจ๊กและก็ในตอนนี้เนี่ยผมก็ทำการใช้ผลบากี้เนี่ยทำการต่อสู้กับเจ้าพวกลิงพวกนี้แบบนี้ไปเรื่อยๆ และผมเนี่ยก็สามารถชนะเจ้าพวกลิงพวกนี้เนี่ยได้แบบง่ายดายเลยก็ว่าได้ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะถึงผมเนี่ยจะสามารถชนะเจ้าพวกลิงพวกนี้ได้แบบง่ายดายแต่ทำไมผมเนี่ยไม่สามารถชนะใจเธอได้สักที เฮ้ย พูดมาแล้วมันก็เศร้าเหมือนเดิม มาเลยบอสลิงมาเจอกับผลเทพเจ้าบากี้น้อย และผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเอาผลเทพเจ้าบากี้เนี่ยมาต่อสู้กับบอสลิงเลยละกัน มาเลยบอสลิง แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะทำไมเลือดบอสลิงเนี่ยมันเยอะได้ใจจริงๆวะทุกคน และในตอนนี้เนี่ยผมก็ทำการต่อสู้กับบอสลิงแบบนี้ไปเรื่อยๆ สู้และก็สู้อีก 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 และก็ในที่สุดในตอนนี้นะทุกคน ผมก็สามารถชนะบอสลิงได้สักที แต่กว่าจะชนะได้เนี่ยผมบอกได้เลยว่า โอ้โห ใช้เวลาไปโคตรนาน กว่าจะชนะได้เนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะเนี่ยบอสลิง หลังจากที่ผมเนี่ยทำการต่อสู้กับบอสลิงเสร็จ และก็ในตอนนี้เนี่ยผมก็สามารถย้ายที่ฟาร์มได้แล้วนะทุกคน และผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการนั่งเรือไม้โง่ๆเนี่ยทำการเดินทางไปเกาะต่อไปกันเลยดีกว่า ดูเหมือนว่าเกาะต่อไปผมนั่นก็คือเกาะตัวตลกบากี้ ไว้เจอกันเลยดีกว่านะ เกาะตัวตลกบากี้ และก็หลังจากที่ผมเนี่ยทำการใช้เวลาฟาร์มไปแค่แป๊บเดียว และก็ในที่สุดในตอนนี้เนี่ยผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน skill X ของผลบากี้ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยดีกว่า ว่ามันเนี่ยจะเท่แค่ไหน แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ ผมบอกได้เลยว่า skill X ของผลบากี้เนี่ยมันอย่างเท่เลยก็ว่าได้ โอ้โหทุกคน สวยจริงว่ะทุกคน สวยเกิน ถึงผลบากี้เนี่ยมันจะไม่ใช่ผลสายโลเกียก็ช่างเถอะ แต่ว่าผลบากี้เนี่ยมันสามารถป้องกันวิชาดาบเนี่ยได้แบบตึงๆเลยก็ว่าได้ ป้องกันวิชาดาบได้ แต่มันก็ไม่สามารถป้องกันความน่ารักจากเธอได้อยู่ดี แต่ระหว่างที่ผมเนี่ยกำลังทำการยืนมองท้องฟ้าแบบชิวๆ และก็ทันใดนั้นจู่ๆมันก็มีผลแห่งความมืดเนี่ยทำการดึงดูดผมซะงั้น เฮ้ยเดี๋ยวนะทุกคน เล่นเอาซะตกใจหมดเลย ใครกันวะเนี่ย ตกใจหมดเลย และก็หลังจากที่ผมเนี่ยทำการใช้เวลาฟาร์มไปสักพักหนึ่งและก็ในที่สุดในตอนนี้เนี่ยผมก็เลเวล 40 เป็นที่เรียบร้อย เหลืออีกแค่ 10 เวลเท่านั้น ผมก็จะสามารถเดินทางไปเปลี่ยนผลปีศาจได้แล้วนะทุกคน มาดูกันเลยดีกว่า ว่าผมเนี่ยจะได้ผลปีศาจดีๆหรือเปล่านะ เอาตรงๆนะทุกคนถ้าเกิดผมเนี่ยไม่ย้ายเซิร์ฟแล้วก็ผมบอกได้เลยนะทุกคนว่าผมเนี่ยไม่ได้ฟาร์มแน่นอนดูดีทุกคนแย่งกันฟาร์มไปแย่งกันฟาร์มมาเดี๋ยวนะ มันมาชุมนุมอะไรกันแถวนี้วะเนี่ยโอ้โห คนมันก็เยอะเกิน ขอทำการย้ายเซิร์ฟเลยแล้วกัน และในตอนนี้เนี่ยผมก็ทำการย้ายเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยและผมก็ไม่รอช้าเลยการทำการใช้ผลบากี้เนี่ยทำการฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะทุกคน หลังจากที่ผมเนี่ยทำการใช้เวลาฟาร์มไปสักพักหนึ่งและก็ในที่สุดในตอนนี้เนี่ยผมก็เลเวล 43 เป็นที่เรียบร้อยแล้วเหลืออีกแค่นิดเดียวเท่านั้น ผมก็จะได้ไปเปลี่ยนผลปีศาจแล้วนะทุกคน ผ่านไปประมาณ 10 กว่านาที และในที่สุดในวันที่ผมรอคอยมานานแสนนาน ในที่สุดผมก็จะทำการเดินทางไปเปลี่ยนผลปีศาจสักที ในตอนนี้เนี่ยผมก็เลเวล 50 เป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่านะ ว่าผมเนี่ยจะได้ผลดีๆหรือเปล่านะ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะทุกคน ขอผลอะไรก็ได้อะที่มันเป็นผลสายโลเกียนะทุกคน เดี๋ยวไปดูกันเลย ว่าผมเนี่ยจะมากับดวงหรือเปล่านะ สวัสดีครับลุงหนวดวันนี้เนี่ยผมขอผลปีศาจดีๆหน่อยได้หรือเปล่า แต่ก่อนที่ผมเนี่ยจะสุ่มผลปีศาจผมก็ไม่รอช้าเลยกันทำการใช้ skill Z ของผลบากี้เนี่ยทำการอัดหน้าลุงหนวดไปหนึ่งที เดี๋ยวมาดูกันเลย ว่าผมเนี่ยจะได้ผลดีๆหรือเปล่า แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ โคตรตื่นเต้นเลยว่ะทุกคน จะได้ผลอะไรนะได้ผลอะไรนะแต่สิ่งที่ผมได้ โอ้โห เดี๋ยวนะลุงหนวด ลุงหนวดโคตรกวนตีนเลยก็ว่าได้นะทุกคน ผมดันได้ผลบากี้เหมือนเดิมเฉย โอ้โห เดี๋ยวนะทุกคน เห็นแล้วเนี่ย อยากจะร้องไห้ ลุงหนวดเนี่ยโคตรใจร้ายเลยไม่คุยกับลุงหนวดแล้ว เอาจริงๆนะทุกคนถ้าเกิดในเกม Blox Fruits เนี่ยมันสามารถทำลายเกาะได้ ผมเนี่ยจะทำลายเกาะลุงหนวดเนี่ยเป็นเกาะแรกเลยก็ว่าได้ โอ้โห เดี๋ยวนะ ให้ผลอะไรก็ให้มา ดันให้ผลบากี้เหมือนเดิมซะงั้น ผมก็หมดคำจะพูดเลยนะลุงหนวด ลุงหนวดนี่มันใจร้ายจริงๆเลย ฝากไว้ก่อนเลยนะลุงหนวด และก็ในตอนนี้เนี่ยผมก็สามารถเดินทางมาต่อสู้กับบอสบากี้ได้แล้ว มาเลยบอสบากี้ ผลบากี้มาเจอกับผลบากี้ มาดูกันเลย ว่าผมเนี่ยจะสามารถชนะบอสบากี้ได้หรือเปล่า และผมเนี่ยก็ทำการต่อสู้แบบนี้ไปเรื่อยๆ สู้และก็สู้อีก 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 และก็ในตอนนี้เนี่ยบอสบากี้เนี่ยก็บาดเจ็บหนักพอสมควร และผมก็ไม่รอช้าเลยกันทำการปิดฉากบอสบากี้ไปเลย ลาก่อนนะบอสบากี้ และก็เกาะต่อไปนะทุกคนนั่นก็คือเกาะทะเลทรายนั่นเอง และผมก็ต้องบอกได้คำเดียวเลยว่าผลบากี้ที่เกาะทะเลทรายเนี่ยฟาร์มอย่างดีเลยก็ว่าได้ดูดีทุกคนโอ้โห เพราะว่ามันมีแต่คนใช้ดาบ โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะทุกคนทำไมมันฟาร์มดีและมันก็ฟาร์มง่ายจริงๆเลยว่าเนี่ยเกาะทะเลทรายเนี่ยฟาร์มอย่างง่ายเลยก็ว่าได้ หลังจากที่ผมเนี่ยทำการใช้เวลาฟาร์มไปแค่แป๊บเดียว และก็ในที่สุดในตอนนี้เนี่ยผมก็เลเวล 72 เป็นที่เรียบร้อย และผมก็ไม่รอช้าเลยกันทำการอัพค่าพลังหน่อย อัพผลปีศาจรัวๆไปเลยและกัน เฮ้ยทำไมผลบากี้ที่เกาะทะเลทรายเนี่ยมันฟาร์มอย่างง่ายเลยวะทุกคนฟาร์มชิวๆไปเลยละกันและก็ในที่สุดในตอนนี้เนี่ยผมก็สามารถย้ายที่ฟาร์มได้แล้วนะทุกคนย้ายที่ฟาร์มใหม่กันเลยดีกว่าและก็ตัดมาในตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการใช้ผลบากี้เนี่ยทำการฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆและก็ในที่สุดในตอนนี้เนี่ยผมก็เลเวล84เป็นที่เรียบร้อยแล้วเหลืออีกแค่นิดเดียวเท่านั้นผมก็จะสามารถเดินทางไปเกาะต่อไปได้แล้วนะทุกคนไว้เจอกันเลยดีกว่านะเกาะต่อไปและก็ในที่สุดในตอนนี้เนี่ยผมก็สามารถเดินทางไปเกาะต่อไปได้เป็นที่เรียบร้อยลาก่อนนะเกาะทะเลทรายไว้เจอกันใหม่ฟาร์มอย่างดีเลยแหละทุกคนเกาะทะเลทรายเนี่ยโอ้โหฟาร์มแป๊บเดียวเองผมก็เลเวล90เป็นที่เรียบร้อยแล้วฟาร์มอย่างชิลเลยก็ว่าได้แต่ก็ดูเหมือนว่าเกาะต่อไปผมนะทุกคนนั่นก็คือเกาะหิมะนั่นเองนะทุกคนแต่ว่ามันก็ยังดีอยู่นะทุกคนที่เกาะหิมะเนี่ยมันก็ยังมีเจ้าพวกมอนเนี่ยที่มันใช้ดาบอยู่และผมเนี่ยก็ได้ทำการฟาร์มแบบชิวๆเหมือนเดิมดูดิทุกคนโอ้โห ผลบากี้เนี่ยมันกันวิชาดาบได้แบบตึงๆจริงๆว่ะทุกคนอย่างเฟี้ยวเลยว่าผลลูฟี่เนี่ยมันสามารถป้องกันปืนได้และก็ผลบากี้เนี่ยมันสามารถป้องกันดาบได้และผลอะไรล่ะมันถึงจะสามารถป้องกันความน่ารักจากเธอได้โอ้โหเดี๋ยวนะโคตรเฉียบและก็ในตอนนี้เนี่ยผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อย skill C ของผลบากี้เดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยว่ามันเนี่ยจะเท่แค่ไหนกันเชียวแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะทุกคนโอ้โห เฮ้ยดูไปดูมาผมนึกว่าถ้าหมัดปืนกลยางยืดโอ้โหเดี๋ยวนะทุกคนทำไมมันเท่จังวะทุกคนผลบากี้เนี่ยเท่เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยและก็ตัดมาในตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการใช้เวลาฟาร์มไปแค่แป๊บเดียวและก็ในที่สุดในตอนนี้เนี่ยผมก็เลเวล100เป็นที่เรียบร้อยผมเนี่ยจะต้องทำการเดินทางไปสุ่มผลปีศาจอีกเหมือนเดิมนะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าในครั้งนี้เนี่ยผมจะได้ผลปีศาจตึงๆหรือเปล่านะไปดูกันเลยดีกว่ามาดูกันเลยดีกว่านะว่าในครั้งนี้เนี่ยผมจะได้ผลปีศาจดีๆกับเขาหรือเปล่านะถ้าเกิดผมได้ผลบากี้เหมือนเดิมเนี่ยผมบอกได้เลยว่าผมคงจะทุบคอมทิ้งแน่นอนเพราะว่าลุงหนวดเนี่ยแกคงจะกวนตีนผมน่าดูและผมก็ไม่รอช้าเลยกันทำการกดสุ่มไปเลยแต่ว่าเดี๋ยวก่อนก่อนที่ผมจะสุ่มเนี่ยก็ทำการใช้ skill C เนี่ยอัดหน้าลุงหนวดไปอีกหนึ่งทีมาเลยลุงหนวดและผมก็ไม่รอช้าเลยกันทำการกดสุ่มไปเลยแต่สิ่งที่ผมได้โอ้โห ดูเหมือนว่าครั้งนี้นะทุกคนผมจะได้ผลบอมเฉย เดี๋ยวนะทุกคนและผลบอมเนี่ยมันฟาร์มดีหรือเปล่าวะทุกคนและก็ในตอนนี้เนี่ยผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการกินผลบอมไปเลยละกันเงียบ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 อร่อยอร่อยตรงไหนวะเนี่ยมาดูพร้อมกันเลยดีกว่านะทุกคนว่าผลบอมเนี่ยมันจะฟาร์มดีหรือเปล่านะแต่ผมว่านะทุกคนผลบอมในครั้งนี้เนี่ยมันฟาร์มอย่างดีเลยก็ว่าได้ดูดีทุกคนโอ้โห skill ก็อย่างเท่ไม่ธรรมดาจริงๆว่าทุกคนผลบอมเนี่ยและก็หลังจากที่ผมเนี่ยทำการใช้ผลบอมเนี่ยทำการฟาร์มแบบนี้ไปสักพักนึงและก็ในที่สุดในตอนนี้เนี่ยผมก็เลเวล117เป็นที่เรียบร้อยแล้วผลบอมเนี่ยมันก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันว่ะทุกคนโหดเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนี่ว่าแต่ก่อนที่ผมเนี่ยจะเดินทางไปจากเกาะนี้และผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเดินทางมาต่อสู้กับบอสเยติหน่อยมาเลยบอสเยติเอาระเบิดไปกินหน่อยแล้วกันแต่ผมก็ต้องบอกได้คำเดียวเลยนะทุกคน ว่าผลบอมเนี่ยมันโหดเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะทุกคน และผมเนี่ยก็ทำการต่อสู้กับบอสเยติแบบนี้ไปเรื่อยๆ สู้และก็สู้อีก สู้และก็สู้อีก และผมเนี่ยก็สามารถชนะบอสเยติเนี่ยได้แบบง่ายดายเลยก็ว่าได้ โอ้โห โหดใช้ได้จริงๆว่ะทุกคน และก็ตัดมาในตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการเดินทางมาถึงเกาะมารินฟอร์ดเป็นที่เรียบร้อย และผมก็ไม่รอช้าเหมือนเดิมเลยละกันทำการใช้ผลบอมผมเนี่ยทำการฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆ แต่ผลบอมของผมนะทุกคนก็สามารถชนะเจ้าพวกนักดาบที่เกาะมารินฟอร์ดเนี่ยได้แบบง่ายดายเหมือนเดิมเลยก็ว่าได้ ก็ไม่เห็นจะโหดสักเท่าไหร่เลยนี่ ในที่สุดในตอนนี้เนี่ยผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยและ skill X ของผลบอม เดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยว่ามันเนี่ยจะเท่แค่ไหนกันเชียว แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะทุกคน ดูเหมือนว่ามันจะเป็นท่าพุ่งเข้าไปแล้วก็ระเบิด โอ้โห ผมก็บอกได้คำเดียวเลยว่า โคตรเท่เลย มาเลยบอสสามดาบ และผมก็ไม่รอช้าเลยการทำการเปิดบอสสามดาบไปก่อนเลยทำการระเบิดไปก่อนตุ้ม และก็ตามด้วย skill X มาเลย แกเนี่ยมันจะโหดแค่ไหนกันเชียว และผมเนี่ยก็ทำการใช้ผลบอมเนี่ยทำการต่อสู้กับบอสสามดาบแบบนี้ไปเรื่อยๆ สู้และก็สู้อีก สู้และก็สู้อีก แต่ก็นะทุกคน และก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้เนี่ยบอสสามดาบเนี่ยมันก็บาดเจ็บหนักพอสมควร และผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการปิดฉากไปเลยละกัน ลาก่อนนะบอสสามดาบ แต่ระหว่างที่ผมเนี่ยกำลังทำการยืนรับ quest และก็ทันใดนั้นจู่ๆผมก็โดนชายแปลกหน้าคนหนึ่งทำการจู่โจมผมซะงั้น เฮ้ยเดี๋ยวนะ เปิดก่อนเองนะ และผมก็ไม่รอช้าเลยกันทำการใช้ผลบอมเนี่ยทำการระเบิดเขาให้เป็นโกโก้คันไปเลย นี่แน่อย่าคิดจะมาลองดีกับผลบอมผมนะ และในที่สุดในตอนนี้เนี่ยผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยและ skill C ของผลบอมเดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยว่ามันเนี่ยจะเป็น skill อะไรนะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ ที่แรกเนี่ยผมก็งงๆอยู่นะทุกคนว่ามันเนี่ยเป็น skill อะไร แต่ที่ไหนได้นะทุกคน skill C ของผลบอมเนี่ยดูเหมือนว่ามันจะเป็น skill วางระเบิดเฉย โอ้โห ผมบอกได้เลยนะทุกคนว่า skill นี้เนี่ยอย่างเท่เลยวะทุกคน มี skill วางระเบิดด้วย โอ้โห มันจะเอาเรื่องเกินไปไหมเนี่ยผลบอม งั้นสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ รักคนดูทุกคนนะครับ บ๊ายบายผมจุ๊บๆไปละ ไปละ